Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เมินก้าวไกล อนุทิน ดักคอโควต้าสสบัญชีรายชื่อ แทนสำลี เป็นของภูมิใจไทย เมินก้าวไกลท้วง เล็งถกพรรคยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความ ย้ำหลักการไม่ควรปล่อยเสียงหาย เมื่อเวลา 16 นาฬิกา วันที่ 2 มิถุนายน 2565 ที่รัฐสภา นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย กล่าวกรณีศาลรัฐธรรมนูญ ตัดสินให้นายสำลี รักสุทธี พ้นจากความเป็นสสบัญชีรายชื่อ จะส่งผลให้เลื่อนลำดับสสบัญชีรายชื่อ ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ ว่าต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ ไม่รู้ว่าศาลจะหาทางออกหรือไม่ เพราะตอนที่นายสำลีเข้ามาเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ และพรรคอนาคตใหม่ได้ยุบไปแล้ว และนายสำลีเลือกมาสมัครสมาชิกพรรคภูมิใจไทย ฉะนั้นการที่นายสำลีพ้นตำแหน่งจึงไม่แน่ใจว่าจะเลื่อนจากพรรคใดขึ้นมา นี่เป็นเรื่องตีความของศาลรัฐธรรมนูญผู้สื่อข่าวถามว่าพรรคจะยื่นให้ศาลตีความหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าตนหารือในพรรคก่อน เพราะไม่ได้เป็นสิ่งที่คิดว่าจะเกิดขึ้น และเราถือว่านายสำลีเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคโดยสมบูรณ์ และเป็นสสบัญชีรายชื่อ เมื่อนายสำลีพ้นไปก็ต้องมาเติมมาทดแทนเพื่อให้ครบ ก็ต้องหารือในพรรคก่อนว่าจะยื่นตีความหรือไม่ เพราะพรรคอนาคตใหม่ก็ไม่มีแล้ว ตอนที่ตั้งพรรคก้าวไกล นายสำลีมาอยู่พรรคภูมิใจไทยแล้ว ทั้งนี้ดีที่สุดให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ เมื่อถามว่านายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคก้าวไกล ระบุหากจะมีการเลื่อนก็ควรเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล นายอนุทินกล่าวว่าอย่าให้ตนบอกหรือให้ใครบอกเลย เพราะเรามีศาลรัฐธรรมนูญที่จะตีความอยู่แล้วการพ้นตำแหน่งของนายสำลีพ้นตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญต้องใช้หลักการทางกฎหมายในการหาความชัดเจน เมื่อถามว่าตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อของนายสำลีไม่ควรเว้นว่างไปเลยหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าโดยหลักการแล้วไม่ควร โดยเวลาที่เหลืออยู่ก็แล้วแต่ไม่ซีเรียส ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ